ให้พี่รอที่ไหนตอนเนี้ย
รอ รอในใจก็พอแล้ว
<sighs> โอ้ยเล่นออกไหมเนี่ย จะเล่นออกไหมครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวครั้งนี้พี่จะให้เราพาลงนะ
ตรงไหนอ่ะ
เราแต่เราพาพี่ลงตรงไหนก็ได้
อืมเอ้า
จะลง เอ้าเดี๋ยว
มือไปโดนโทษที
<laughs> ไม่เอาไป ไม่เอาไปหรอก เฮ้ยเดี๋ยวลงพีคเลยเหรอแน่ใจ
มันมือไปโดนเมื่อกี้ที่กดแผนที่อยู่
อ๋อโอเค ก่อน
สู้สู้เขาไม่ได้เราตายนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีสิทธิ์ เฮ้ยชิบหายอุ้ยเยอะเยอะเกิน
เอ้ย อุ้ยตอนนี้ได้ปืนอ่ะอย่ามาอย่ามาต่อยฉันนะไม่นะไม่
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยด้านบนนะ โอ้ยไหวหรือเปล่าตอนนี้แบบโคตรแหลกโคตรก้อนเลย
โอ้ยเจ็บ
ไหวไหมเนี่ยถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะแบบจะเพ่นก่อนไง
มันเจ็บ ไม่โอ้โหทิ้งกันเกิน
ไม่ได้ทิ้งจะแบบไปชุบไง
โอ้ทิ้งกันแบบเหมือนเหมือนรักมากเลยอุ้ยมีคนโดด
เร็วๆมานี่ดิพี่โดดมาเร็วๆมาตามเร็ว เรายัง
กำลังแป๊บนึง
เร็วๆครับรอไม่ไหวแล้ว คิดถึงคิดถึง
โอ้คิดถึงนี่วิ่งหนีเลยนะ
คิดถึงไงคิดถึงมากด้วย
ใช่เหรอโอ้โห
เออ ประมาณว่าแบบ
คงจะ
คิดถึงไง
คงจะคิดถึงคงจะคิดถึงมากเนาะ
ความห่วงใยไงถ้าแบบเราตายเงี้ยเออพี่ก็แบบมาชุบอะไรเงี้ยเออมันเป็นแบบเป็นเป็นแผนเว้ย พี่แบบคำนวณได้หมดแล้ว เราไม่ใช่แบบ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เออฮะเจ็บเหรอ กำลัง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ใครเจ็บเราเจ็บ
จำไม่อยู่แล้วมันปล่อยมันยิงกันไป บ๊ายบาย
หรอ เร็วๆเขาที่รักเอ้ย เร็วๆเขา
เอย แต่รีบไปนะที่รัก
เดี๋ยว โอเคเขาที่รัก เอ้ย
ไม่ค่อยมีคนนี้จะโกรธมากเลยเนี่ย
หุย
เอ้ยข้างหน้ามีคนเอ้ยมีจริงด้วยว่ะ
มีคนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมาเร็วเอ้ยเดี๋ยวยังไงไงเนี่ย
เอ้ยคนระวัง
เฮ้ย
บ้านฟาร์มด้วย
อุ้ยเอ้าแล้วมันแบบค้างไปเลยอ่ะเอ้างงจัด ระวังด้วย รอไหมเนี่ย
โอ้ยกี่ตีวะเนี่ย
ถ้าหลบก่อนหลบได้หลบเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ ไม่คือมันค้างเว้ยโหเข้าสุดเลย
อ่าส้มผู้ไม่ไม่บวกนะวิ่งหนีอย่างเดียว
คืออะไรครับที่รัก
ไอ้ ไอ้
เฮ้ยต้องชนะเราขนาดนี้ละ
ไอ้เรียกขนาดนี้ต้องชนะแล้วอะ
ใช่ถ้าไม่ชนะ
อยู่ๆตายทางแดงเนี่ยไม่เอานะ
เออโอ้ยเดียวมีคนด้านหน้า เฮ้ยแต่มันอยู่บ้านแต่มันอยู่อยู่บ้านทางขวามืออะ
หลัง
ไม่เป็นไรหรอกได้อยู่
เดี๋ยวหาเหรียญชุบก่อน
แค่ครับ จะชุบคนหรือชุบใจ
ชุบเธอ
เฮ้ย จริงเหรอ ชุบเราให้รางวัลหอมแก้มได้เปล่า
อืม
เฮ้ยด้านหน้า
อุ้ย
ยิงถังยิงถัง รอเฮ้ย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 มันมาว่ะเฮ้ยแต่ตัวไม่เก่งนะแต่ตัวไม่เก่งนะมีรอดมีรอดระเบิดระเบิด
อุ้ย ไม่มี
นั่นไงนั่นไงตัวไม่เก่งจริงด้วย
อุ้ย
ระเบิดอุ้ยเรียบร้อย เอาดิไปครับ
โอ้ยกระสุนหมด
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหไม่เป็นไรครับป่ะไปต่อเลยเกมหน้าดีกว่า
โอเค
ฮัลโหล ครั้งนี้เราอย่าแพ้นะเว้ยโอเคเป้า
ถ้าชนะจะได้อะไรอ่ะ
หอมแก้มทีหนึ่งไงเฮ้ย ได้เปล่า
ไม่เอา
ทำไม
หอมบ่อยแล้วหอมบ่อยแล้วไม่เอา
บ่อยแล้วคืออะไรอ่ะ
ไอ้พี่ให้หอมทุกวันไง
ใครหอม
พี่ให้หอมทุกวันแล้วไม่เอาแล้ว
หึหอมตอนไหน คนละคนกันหรือเปล่า
เอ้ยพี่บอกให้หอมทุกวัน
หรอ ไม่น่าเชื่อแล้วตอนนี้
อืม
หอมใครบอกมา
หอมพี่นั่นแหละ
หรอ เขาน่าจะเป็นศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นเฮ้ยไม่ใช่ได้วันเวลาด้วยวะ เฮ้ยคิดว่ามีคนนะ เก็บไปแล้วด้วย
มีก็
มีมี
มีมีไหนไม่มีมันอยู่ตรงโน้นน่ะ
คิดว่ามีไงคิดว่าแบบน่าจะมีอะตอนนี้
เฮ้ยตอนนี้มียาด้วย
จริงเหรอ
ใช่
เรามีพี่อยู่ในใจปะล่ะ
โอ้ไม่เคยออกไปไหนเลย
เฮ้ยโห <laughs> อย่างน่ารักเลย
อืม
นะ ที่รักครับ
ไม่ครับ
ขอหอมแก้มทีหนึ่งนะ
เอ้ยหอมทุกวันไม่พออีกเหรอ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา จะเอาอีก พอดีแบบเป็นเป็นคนแบบไม่รู้จักพอ
เอา
ไอ้นี่เราเป็นคนไม่รู้จักพอ
โอ้ยไม่รู้จักพออุ้ย
อันนี้เรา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 จะหอมแก้มก่อน เร็วเร็วเร็ว อันนี้เลยจะหอมแก้มก่อน เดี๋ยวเราโจรสลัดเฮ้ยเอา
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรียบร้อย
อุ้ย เฮ้ย ไอ้บอต้องมา
อะไรเขาเนี่ย
เร็ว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 เอา
โอ้ยเอาเดี๋ยว
เอ้ยพี่เร็วเร็ว
ทัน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  อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
เอ้ยไม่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 
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้นะไม่ได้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 
เอ้ยไม่ใช่ตั้งผิดโอ้ยเบอร์หมดแล้ว
เอาตั้ง เอาเชี่ยเบอร์จริง
บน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 นี้บนนี้
หุ้ยสามสาม สามเลย
ตอนนี้เออมากอ่ะ เอ้ยโดนพี่หอมแก้มนี่เออมากเลยอ่ะ
สามรอบติดเลย เอ้ยสองรอบติดเลย โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะไปเกมสุดท้ายละ จะมาเล่นเกมมาหรอ
ถ้าเล่นเอ้ยมันก็เล่นได้แต่ว่า ไม่อยากเล่นไปชาร์จไป
อ๋อโอเค เอ้ยเมื่อกี้อะหอมแก้มยังไม่ทันอิ่มเลยเว้ยมีคนมาแบบขัดจังหวะเฉยเลยอะไรวะ
โห ตอนนี้อย่ามาหอมเลยนะกลัวเจอคน
อะไรวะเนี่ย ทำไม
จะตายอีก
เฮ้ยสงสัยเขาแบบจะเหม็นความรักมั้ง ก็เลยแบบต้องมาขัดขวาง
อืม
ก็เราน่ารักเกิน น่ารักเกินไง เฮ้ยแบบเหมือนคนใช่ป่าวะตาบอดเอ้ยไม่ใช่ตาฝาดหรือเปล่า
ตอนฝันหรือเปล่าตอนลงไม่มีคนนะ
เฮ้ยใช่นี่ว่ะมีแต่หวานใจนี่ว่ะ
อืม ไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทำไมไปไหน
กินน้ำ
กินน้ำเหรอเฮ้ยกินน้ำอะไร
กิน
กินด้วยดิ
กินน้ำเปล่า
สนใจกินน้ำใจปะล่ะ
เอ้ยตก
ตกอะไรตกใจเหรอ หรือตกหลุมรักล่ะ
โอ้ย อย่าอย่ามาหวานเล่นเกมไม่ออก
ทำไม
เล่นเกมไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยเอาว่างั้นดิ <laughs> เขาเรียกว่าเพิ่มพลังหรือเปล่า
โอ้ไม่ <laughs> เล่นไม่ออกเลยเมื่อกี้นี้โดด ตกอันนี้เลย
ทำไมเลยไม่ออกครับ
ไม่รู้มันเขินอะ
<laughs> สาระ เขินเสียงแบบเขินเสียงโจรใต้กับพี่เหรอ
แพ้อะ
อะไรนะ
<coughs> มีเหรียญไหม
ไม่มีอ่ะมีแต่ใจจะเอาเปล่า
เอา
เอาเฮ้ย
มีเท่าไหร่ก็เอามา
หรอ มีเป็นล้านอ่ะเอาเปล่าหัวใจให้หมดเลย
อ๋อมีแค่ไหนก็เอาอะ
หรอ เดี๋ยวหาวันนี้โล
จะ
ชอวันนี้วันนี้โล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  คิมิโน
โอ้น้องบอกอีกแล้ว
คิมิโนโตะไปไหนน่ะ
เฮ้ยมันจะมีคนเอ้ยไม่ใช่ตาฝาด
ไปไปด้านหน้ากัน let's go เฮ้ย
อืม
วิ่งอยากสุดเลยวิ่งแบบ โคตรซอดแซกเลยอะ เป็นนินจาป่ะเราเนี่ย โอ้ย
เอาเก็บเสียงไหม
ไม่เป็นไร แค่มีเรา
ไม่เอาเหรอ
อะไรนะ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาจะเอาเรามากกว่า
อืม
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ละ จะเล่นออกไหมเนี่ยเล่นออกอยู่แล้ว
ก็นิดนึง ไม่ลองอยู่
อืม ออกมาอยู่ตรงนี้แล้วออกมาอยู่ตรงใจเอ้ย คิมิโนโตะ ได้ก่อยัง
ยังไม่มีเกาะเลย
มากับพี่เปล่าเนี่ยมีเกาะสองเลยนะ
โอ้ยอยากบอกพี่อะ
เฮ้ย <laughs> จริงเหรอมาดิแต่เราหนักไหมล่ะ ถ้าเราหนักพี่ไม่รับนะ
ไม่หนักไม่หนัก
ไม่หนักหรอ
โอ้ยไม่หนัก
ไม่หนักหรอโอเคงั้นอุ้มเลยเปล่า
โอ้ยไม่ไม่ถึงร้อยโลหรอก
ไม่ถึงไม่ถึงนี่ก็เกือบเฉียดเลยไง
แล้วก็เก้าสิบเก้านะ
เฮ้ยเก้าสิบเก้า หมายถึงรักพี่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ยชิบหายละ
เฮ้ยมีตัว เฮ้ยระวัง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ไม่ใช่หลัง
หลัง
หน้าหลังเลยหน้าหลังเลย
โหเรียบร้อย นี่คือแบบซ้ายขวาหน้าหลังเลยเหรอ เออเขาทำบาปเลยโคตรแบบ ทำร้ายคนกำลังหวานกันจริงๆเลยเว้ยพวกเนี้ยอะไรเขาเนี้ย โอ้ยตาย <laughs> ไม่รอแล้วแหละ
อะไรเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เหรียญไม่มีด้วย
อะไรครับ ไปสุดเลย <laughs> เราไปอยู่ที่ไหน
ไปหยุดที่พี่ไง
อืม อยู่ที่พี่จริงครับเปล่า
แต่จริง
ขอแก้มทีมะ
ไม่เอาเดี๋ยวโดนยิงตายอีก
<laughs> ไม่หรอกคราวนี้พี่แบบ คือแบบสวดคาถาเรียบร้อยแล้วไม่มีใครแบบ
โอ้โห
สามารถยิงเราได้เชื่อพี่
โดนไล่ล่าอยู่นะเนี่ย
<laughs>
ยายังไม่มีอยู่
เฮ้ยคือแบบมันแบบ เราทำอะไรกับ คือเราแบบทำอะไรกับยาวะเนี่ยคือแม่งมันไม่มียามาให้เลย เจม
ยาไม่มีเลยอ่ะ
เกินไปเปล่าเจมเจมเกินไปเปล่า
จี เอ็ม ใจร้ายมากเลยอ่ะ
เออ ยาก็ไม่ให้
ยาไม่มีอ่ะ
ยามี ไม่คือแบบมันไม่มีจริงๆเลยเว้ยอะไรวะ
ไม่มีไม่มีจริงๆหลายตาละ
คือไม่สามตา
บางตาก็มีแค่กล่องสองกล่อง
เออแม่ง
คิดเอา
ก็คิดเอาเจมครับ ก็สุดไปบางทีคนเรา
ดีที่เอาอารมณ์มา
นี่คือแบบน่าจะมีคนลงอะนะคิดว่าใช่ปะ
ยังยังไม่มีใครลง
คือแบบคิดเดาว่าตอนเนี้ยยังไม่มีใครลงยังแบบยาแทบจะไม่มีเลย โคตรสุดปะ
ไปได้เหรียญแล้วได้เหรียญแล้ว
โอเคครับเฮ้ยถึงเหรอ นอกบ่ออีกแล้ว
ถึง
นี่เราจะเป็นราชานอกบ่อกันจริงเหรอ ให้พี่รอที่ไหนตอนเนี้ย
รอ รอในใจก็พอแล้ว
<sighs> เอ้ยเล่นออกไหมเนี่ย จะเล่นออกไหมครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมีมีคนเกิดด้วยนะหรือเปล่าเหมือนตาฝาดตลอดเลย มองไปทางไหนก็เห็นแต่เราไงมันก็เลยฝาดไปหมด
อืม
ขนาดพี่นางขี้ยังยังแบบคิดเห็นหน้าเราคิดเราแล้วกัน
โอ้โห
จริงๆมองขึ้นไปผนังก็เห็นแต่หน้าเราอะไรอย่างงี้
อืม
คิดว่าดีปะ <laughs> เราคิดว่าดีไหม ไม่ <laughs> ได้ให้ขำ
จะตอบว่า อืม
ไม่ได้ให้ขำไม่ได้ให้ขำ
จะตอบว่าดี จะตอบว่าดีมันก็แปลกๆนะ
เฮ้ยมันต้องดีดีโอ้โหแบบ
อ๋อโอโอเคดีดีดี
ก็คือแบบคิดเอา
แต่ดีดีที่แบบแปลกๆนะ
<laughs> คิดเอาแล้วกันแบบอะไรแบบขนาดแบบนั่งขี้ยังเห็นหน้าคิดถึงตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม
เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ตะมุตะมิ perfect คีคุคีเคอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มาครั้งเนี้ยเหลือสิบสามคนสุดท้ายสิบห้าคนโอ้โหตา จริงๆเลยแบบมองไปทางไหนก็เห็นแต่หน้าเราจริงเลย
อืม
มองอะไรไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ย
อย่าอย่าไปมองหน้าหมานะ
<laughs> ทำไมอะน่ารักดี
<laughs>
เกสโก้ครับผม รอด้วยที่รัก ขึ้นไปเปล่า
เฮ้ยมา
รอด้วยนี่ครับ
แต่มาที่รัก เฮ้ยทำไม จี เอ็ม ไม่ให้ยาเลยอะ
<laughs> ก็บอกแล้ว จี เอ็ม หมั่นไส้เราไงหวานเกินไง
คือแบบ ไอ ซ่อมกล่องคือได้มาสี่กล่องอะ
ซ่อมเกาะ
ใช่ถ้าถ้าเก็บเมื่อกี้นี่เป็นห้าเลยนะ
คือแบบเน้นซ่อมไง
โอ้
ก็คือเน้นซ่อมไม่เน้นเพิ่มเลือดไง
โอ้โหเห็นว่าไอเอาไอโลเอ้ยไม่ใช่ พูดผิด
อะไรครับเนี่ย
เนี่ยเขินพี่จะพูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย
ตกลง
เล่นเกมจะไม่ออกแล้ว
ตกลงจะพูดผิดหรือจะพูดถูกมีรถเหรอรถเลย
มีรถมีรถ
รถบัสเอ้ยเดี๋ยวสัตว์เลยรออะไร
<coughs>
โอ้โหมันไม่ล็อกเลยอ่ะคือแบบเครื่องแหลกแล้วมันไม่ล็อกเลยคิดเอา
สงสัยมันอยากมรณภาพแล้ว
สงสัยมันอยากกลับบ้านเก่าอ่ะ หรือแม่มันก็อยากกลับไปหาแม่มันอ่ะแม่มันที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย
หือแม่มันคืออะไรอ่ะ
แม่มันเหรอ
แม่สอบ
แม่ของลูก
มันมีแม่เอ้ยข้างหน้ามีตัว
เฮ้ย เอ้า เอ้าจบแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวด้านหน้าโอ้โหด้านหน้าเต็มเลย
ข้างหน้ายิงกัน โอ้พอมีอันนี้ก็เก็บไม่ได้เนาะ
เฮ้ยเรียบร้อยเอ้ามันเห็นเหรอ
เอ้า
เฮ้ยช่วยพี่ทันอยู่มีป่ะปะเฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยลงทุนทิ้ง ทิ้งไอ้เนี่ยทิ้งอะไรวะกี้ทิ้งอะไรวะทิ้งกระสุน
ทิ้งอะไร เฮ้ยทิ้งกระสุนเหรอเฮ้ยเอ้าเรียบร้อย อีกแล้วเหรอเฮ้ยมันตามมามันตามมา
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย แล้วพี่มองไม่เห็นเมื่อกี้เรียบร้อยโห
เมื่อกี้จับปืนผิดอ่ะ
โหคือแบบพี่มองไม่เห็นอะไรครับเนี่ยจบแล้วคนเรา แย่จุงเบย
โอเคแล้วเราขอไปชาร์จแบตก่อน
โอเคครับ
ไปเล่นด้วยกันวันใหม่นะ
โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ฝันดีครับจบจบ โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับวันนี้นะทุกคนคือ ผมต้องบอกก่อนนะทุกคนเอ้ยน้องแกแบบเชิญมาแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตปิดคลิปก่อนเออเราจะเป็นผู้กล้าทุกคนก็คือทุกคนครับที่เรานะครับผมต้องขออนุญาตนะครับผม ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคืออุปสรรคแม่งโคตรเยอะจริงๆเลยเว้ยใช่ครับแบบเครื่องเหล็กแล้วก็คนเยอะมากเลยนะทุกคนโอเคครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผม เพื่อให้พี่มีกำลังใจในการ stream เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมีทำคลิปดิเออ ให้เขาทำคลิปต่อไปแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับรักคนดูทุกคนนะครับ ไปด้วยท่านี้เลยทุกคน